ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ Mr.morgan มาสอนกีตาร์อีกแล้วครับสอนมานานมากเลยหลายสิบปีแล้วนะเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังสอนต่อไปนะครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆหรือท่านที่เพิ่งหัดเริ่มเนี่ยผมชอบสอนมากเพราะว่า อยากให้โอกาสนะครับมีโอกาสได้ฝึกได้ฝน ง่ายๆช้าๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนเล่นดนตรีมันต้องมีความสุขสเกล C ถามกันมาเยอะเหลือเกินแต่ผมสอนวันนี้เนี่ยนะเล่นตรงนี้ที่เดียวสามารถเล่นได้ทั้งคอกีตาร์เลย โดเรมีฟาซอลลาทีโด พื้นฐานสำคัญอยู่ที่การวางมือครับ1ช่องต่อ1นิ้ว ฝึกอย่างนี้ก่อนครับถ้า1ช่องต่อ1นิ้วได้เวลาเราเล่นจะง่าย หัวแม่มืออยู่ตรงกลางคอนะฮะอย่าอยู่ล่างสุดล่างสุดก็เล่นไม่ได้อยู่บนก็เล่นไม่ได้อีกหัวแม่มือเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราจับข้างล่างหัวแม่มือขึ้นมาข้างบนเวลาจับตรงกลางหัวแม่มืออยู่ตรงกลางเวลาเราจับอย่างนี้หัวแม่มือลงไปนะครับฉะนั้นการวางมือ เริ่มนะฮะ เริ่มสาย5ก่อน เห็นไหมครับสาย5นิ้วชี้วางอยู่ที่ช่อง2ให้วาง1ช่องต่อ1นิ้ว โอเค ทีนี้ สาย4ครับ1ช่องต่อ1นิ้ว เล่นให้ได้แบบนี้เวลาผมเล่นเห็นไหม นิ้วอื่นไม่ยกเลยนะฮะ สาย3ก็ไม่ยกเหมือนกันนะฮะเราไล่มาสาย2สาย1เอาละทีนี้เราจะไล่สเกล C เราต้องเริ่มด้วยนิ้วกลางนะฮะ นิ้วกลางสาย3เอ้ยสาย5ช่อง3โดนี่คือโด ต่อไปเรก็ต้อง นี่ C D นี่แหละฮะ C D D ก็คือสาย5ช่องที่5 C D E E ก็คือนี่ฮะสาย4ช่องที่2 F สาย4ช่องที่3แล้วก็ G นะฮะนิ้วนี้เราไม่มีปัญหาครับแตะมาได้เลยเพราะเสียงจะไม่ดัง มันก็คือ1 2 3นิ้วนี้เว้นไว้แต่ว่าวางได้เลยครับ เห็นไหมฮะพอสาย3ก็ สาย3ก็นิ้วชี้ นี่ฮะสาย3นิ้วชี้ช่อง2แล้วก็ นิ้วนางช่อง4แล้วก็นิ้วก้อยช่อง5ก็ เริ่มนะครับโดเรมีฟาซอลลาที โด โดทีลาซอนฟามีเรโด C D E F G A B C แค่นี้พอ นี่คือฟอร์ม หลังจากนั้นเราเลื่อนมาครับ ช่องที่ 5 ไล่เหมือนเดิมครับ มือจำวงสวิงไว้ ไล่เหมือนเดิมก็จะได้สเกลนะฮะ นี่คือสเกล D major scale ไล่เหมือนเดิม ไล่มาอีกครับ เริ่มต้นที่โน้ตตัว E ตัวนี้ ก็จะกลายเป็น E scale F scale G scale ใช้ฟอร์มเดิมแต่เล่นเหมือนกัน เลื่อนมาเท่านั้นก็จะกลายมาเป็นสเกลต่างๆ ง่ายไหมครับ ไม่ต้องไปจำโน้ตให้เมื่อยให้เสียเวลา <laughs> ไปฝึกกันแค่นี้พอ เอาละครับ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย